นี่ อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ ปะ
ทางเข้าสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ เรามาจากอ่างเก็บน้ำทรายทองเนาะเราเลยมาทางนี้นี่ไง ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาทำที่จอดรถช่วงกลางอ่างด้านล่างเสร็จหรือยังนะ อันนี้ตรงไปโน่นก็เข้าได้นะ อ่างเก็บน้ำห้วยปรือแต่อันนี้เป็นทางเข้าทางที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนสันอ่างเก็บน้ำห้วยปรือแล้วเราจะ ย้อนลงมาเพื่อที่จะวนไปอีกด้านหนึ่งให้ดูนะ แต่ตอนนี้เข้าทางด้าน ทางที่หนึ่งก่อนเนาะ ขึ้นไปบนสันอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ จังหวัดนครนายกเนี่ย มีที่เที่ยวเยอะมากเลย โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำนี่มีหลายอ่างมากเลย รู้สึกว่าจะมีที่วังลีก็มีเนาะคลองโบสถ์ แล้วก็ อ่างเก็บน้ำสายทองที่เราเพิ่งลงไปนี่บนสันอ่าง เก็บน้ำห้วยปรือสวยมากเลย ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนาะแต่ถ้าใครมาเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนี่ก็ถือร่มติดไม้ติดมือมาด้วยก็ได้นะคะ เพราะข้างบนนี้แดดค่อนข้างแรง การที่มีแสงแดดที่แรงเนี่ยก็ดีไปอย่างเนาะเวลาถ่ายภาพออกมามันจะสวย แต่ถ้า มาเย็นนิดนึงแดดมันก็จะไม่ร้อน แต่ว่ามันก็จะได้แสงพระอาทิตย์ด้วยเนาะยิ่งมาตอนพระอาทิตย์ตกดินน่าจะสวยมากเลยบนเนี้ย บนสันอ่างเก็บน้ำห้วยปรือเนี่ย เป็นสันอ่างเก็บน้ำที่กว้างพอสมควรอยู่นะ ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวที่ อ่างเก็บน้ำห้วยปรือหลายท่านเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าที่นี่เขาไม่ได้โปรโมทอะไรเยอะ แต่ว่าคนที่มาเที่ยวที่นี่ก็เป็นคนที่ชื่นชอบท่องเที่ยวแนวธรรมชาติอยู่แล้วเนาะถึงรู้ที่นี่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ วิวสวย อากาศดี
แล้วก็บรรยากาศลมก็แรงอยู่นะ ข้างบนเนี้ย
จังหวัดนครนายกนี่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วก็น้ำตกสาริกา น้ำตกนางรอง น้ำตกวังตะไคร้แล้วก็เป็นเหมือนดำรงสถานที่
มีพระพุทธรูปประมาณ1,000 กว่าองค์อ่ะเราก็เคยลงคลิปไปแล้ว ที่นี่สวยมากนะ
และคงความเป็นธรรมชาติเนาะ
มองไปทางไหนก็สบายหูสบายตา
เดี๋ยวเราจะ ขับรถไปจนถึงสุดขอบ สันอ่างนี่แหละ แล้วก็จะย้อนกลับมาเพื่อจะลงไปแล้วลองไปขึ้นอีกด้านหนึ่งให้ชมกันเนาะขึ้นได้สองด้าน ช่วงระหว่างกลางอ่างเก็บน้ำด้านล่างเนาะก็จะมีลานจอดรถอ่ะเดี๋ยวเราจะลงวนย้อนไปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ จะพาไปชมตรงที่เขาจอดรถเนาะ
เขามีลานจอดรถอยู่ ช่วงกลางอ่างด้านล่าง
ถ้าใครชื่นชอบความสงบเนาะไม่ได้แบบเจี๊ยวจ้าวไม่ได้
ถ้าหากท่านใดชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบป่าเขาลำเนาไพรแนวธรรมชาติ มาที่นี่ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะ มาแล้วสบายใจดี
มาอยู่กับธรรมชาติเนาะเราก็ไม่รู้บริเวณข้างในนั้นเขามีถนน
ไปจนรอบหรือเปล่าเนาะ แต่เราก็จะพาไปแค่สุดขอบอ่างนี่แหละ ตรงที่ป้ายเขาติดว่า อ่างเก็บน้ำห้วยปรือนี่แหละ แต่ทางเนี้ยจะขึ้นจะลง ก็ได้ทั้งสองทางนั่นแหละ ขึ้นก็ได้สองทางลงก็ได้สองทางเนาะ แล้วก็จะมีทางเนี่ย ถนนเล็กๆเลาะขอบอ่างไปเนาะแต่วนไปด้านใน นี่สุดขอบ อ่างแล้วเนี่ยก็จะมีถนนไปอีกนะเล็กๆ ก็คงจะวนไปได้รอบเลยมั้งแต่พูดถึงว่าถ้าเกิดมีคน เยอะขึ้นเขาคงไม่ให้เอารถขึ้นมาข้างบนนี้หรอกเนาะให้จอดไว้ตรงที่จอดรถด้านล่างตรงช่วงกลางอ่างด้านล่างนั่นแหละ
นี่อันนี้ย้อนกลับแล้วนะ ตอนนี้เราย้อนกลับไปแล้ว เดี๋ยวเราจะ วนไป ข้างล่าง ตรงลานจอดรถระหว่างกลางอ่าง เก็บน้ำด้านล่างเนาะ
เราจะวนกลับลงไปตรงทางขึ้น ตอนที่เราขึ้นมาแต่แรก
ฮัลโหล วันนี้ป้าชอบเที่ยวก็พากันมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ ที่จังหวัดนครนายก อ่างเก็บน้ำห้วยปรือนี่ขึ้นได้สองทางเนาะ ทางนี้ก็ขึ้นได้ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็ขึ้นได้
สดชื่น บรรยากาศสดชื่น เย็นเย็นสบาย
เดี๋ยวเราจะขับรถวนไปทางเก่าทางที่เราขึ้นมาให้ดูนะ แล้วจะวนลงไปที่ลานจอดรถข้างล่างให้ดู นี่ไง ตรงนี้เป็นลานจอดรถที่เขาเพิ่งทำเสร็จเนาะ เนี่ยจอดรถตรงนี้ ตรงไปข้างหน้าเป็นทางขึ้นอ่างเก็บน้ำห้วยปรืออีกทางหนึ่งนะ นี่เห็นปะ ขึ้นมาจาก ที่จอดรถทางนี้แล้วก็มาอยู่บนสันเขื่อนแล้วก็ลงไปตรงทางขึ้นด้านล่าง ตรง ทางที่หนึ่งได้เลยเนี่ย ไม่ต้องมากลับรถบนสันเขื่อนเนาะขึ้น ทางลงทางก็ได้เนาะเอาที่สะดวกสบายเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆน่ะ เราคาดเดาว่าเขาคงไม่ให้ขับรถขึ้นมาบน สันขอบอ่างเก็บน้ำหรอกเนาะเขาก็คงให้จอดรถไว้ข้างล่างแหละ มันจะได้ไม่เกะกะจบทริปอ่างเก็บน้ำห้วยปรือแล้วนะคะ
บ๊ายบาย ฝากติดตามป้าชอบเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีและลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย